เพนนะครับ แล้วก็เที่ยวป่าทั่วไปจะมาวิ่งที่นี่อีกครั้งนะครับ
ครับ
ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังแข่งกันยาวๆเลยครับ
ยัง เอาเร็วคุณพ่อสงกรานต์ผมเร็วๆหน่อยเร็วคุณพ่อ
เอาเลย อันดับยังไม่ห่างกันนะครับ คะแนนนี่ห่างกันประมาณ 4-5 แต้มนะครับ ตั้งแต่ 2 3 4 มานะครับ
ปีมะโรงบอกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารยังไม่นับครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ยังไม่นับครับยังไม่นับ
เมื่อไหร่ที่ยังไม่ประกาศผลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะ
โอ้ ตอนเนี้ยคนมือทำคะแนนระวิงเลยครับนักแข่งไปเฝ้าที่คะแนนกันไปหมดแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้รถทำคะแนนเราโดนล้อมไปหมดแล้วนะ
โอ้ รถทำคะแนนโดนล้อมเลยฮะ
เราโดนล้อมไปหมดแล้ว
ในรุ่นนี้นี่พลิกล็อกจริงๆครับ
เอาให้ตั้งเลย เอาละครับเข้ามาจุดนี้แล้ว
เข้ามาแล้วครับคุณพ่
ยังไง
อสงกรานต์ผมเข้าไปแล้ว
ไปครับคุณพ่อสงกรานต์เอาให้ดีวิ่งสับเร็ว
โอ้โหเอาแล้วครับ ยังไงเอ่ย
บอกเวลาอยู่เป็นที่เรียบร้อยครับเอาละครับมาลุ้นเวลากันครับ
คนแตกคอครับคนแตกคอว่ายังไงนิ่งครับ เอาละคนแตกคอครับ